สวัสดีครับ จากเพจคิ้วล้อครับ วันนี้มาแนะนำวิธีการติดตั้งคิ้วล้อแม่เหล็กใน Isuzu D-Max สองพันเก้า นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ารถ ด้านหน้า นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ล้อล้นออกมา ครับด้านหลัง อ่านี่จะเป็นมุมมองด้านหลังครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าติดแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหลังก่อนครับ อันนี้ก็เป็นคิ้วล้อแม่เหล็กนะครับของเราที่ออกแบบมานะครับ จับทาบลงไปนะครับ จับทาบลงไปนะปรับระยะ แค่นี้นะครับ ปรับแค่นี้ คิ้วล้อนี้ใช้งานจริงนะครับ ก็อาจจะมีเลอะ เลอะบ้างนะครับเปอะบ้าง นี่ครับเขา ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนคิ้วล้อหน้า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมลองทาบไปดูปึ๊บ อ๋อดูดแรงมากครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ลืมหยิบกิ๊บมานะครับกิ๊บด้านหน้า ขาดกิ๊บไปตัวหนึ่งครับ แต่ไม่เป็นไรครับนี่ ให้ดูคร่าวๆได้ก่อน อ่ะ นี่ครับ ออกมาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่าจะคุมล้อพอดี นะครับใส่สำหรับตรวจสภาพ นะครับ ใส่ ผ่านด่านตำรวจได้เลยนะครับ พี่จ่าไม่รู้แน่นอนนะครับ อ่าก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาดูมุม ด้านข้างกันบ้างครับ อ่าประมาณนี้ครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อสอบถามเพจของเราได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ